ำนะหรือกลาง
ต้นน้ำคือตำรวจ
ตำรวจใช่ไหมฮะ
อัยการมากลาง
กลางใช่ไหม
ศาลก็คือ
ศาลนะศาลก็จะมี3ศาล ผมยังเชื่อมั่นในศาล ในกระบวนการยุติธรรมเราดูจากคดีที่ผ่านๆมาเนี่ยนะฮะ ว่าที่เรา ดูจากคำพิพากษาเราไม่ได้ดูผลที่ชนะอย่างเดียวนะฮะคดีกรณีคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่าศาลจะตัดสินให้เราชนะ2คดีเนี่ยนะฮะหรือ3คดีเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปดูตรงแบบผลแพ้ชนะเราดูทิศทางของศาลในการที่เวลาพิพากษาลงมาเนี่ย ประเด็นคำพิพากษานั้นอิงกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ เราเข้าใจ เรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการต่อสู้เพื่อบ้านเพื่อเมืองโดยยืนอยู่บนฐานของรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนในการต่อสู้อย่างสันติและอหิงสา สิทธิการมีส่วนร่วมในการวิพากษ์วิจารณ์ นะรัฐบาลและนักการเมืองเพราะเมื่อกระบวนการอื่นๆตรวจสอบไม่ได้เนี่ยที่นักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันอันนี้ก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองรู้กันทั้งโลกด้วยพูดง่ายๆนะนักการเมืองที่เลวในเมืองไทยนี่ก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองและทั้งโลก แล้วก็กระบวนการยุติธรรมอย่างที่กล่าวว่าไม่ทำงานต้นน้ำกลางน้ำอัยการกับตำรวจเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นหน้าที่ของประชาชน ที่จะต้องเคลื่อนไหวและรวมตัวกันนั้นพอผมดูคำพิพากษา นะที่ พิพากษาออกมาเนี่ย
ครับ
คำพิพากษาในฉบับหนึ่งผมจำรายละเอียดหมดได้เขียน นะ ให้เห็นว่าประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพในการที่จะตรวจสอบ
ฮะ
นะ นักการเมืองอย่างไร
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
คำพิพากษาศาลปทุมธานี
ผมว่าอันนี้สำคัญนั้นในความเห็นของผมตอนนี้ ศาลได้วางแนวทางตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ แล้วก็มาศาลที่ปทุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้วางแนวทางในการที่จะ เพิ่มอะไรล่ะอำนาจของประชาชนในการที่จะเข้าร่วมในกระบวนการตรวจสอบนั้นกรณีคุณสนธิเนี่ย หน้าที่ในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเป็นหน้าที่ ของประชาชน
ครับ
อยู่ด้วยในรัฐธรรมนูญ
ใช่เลยครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เมื่อพิสูจน์ได้ว่าคุณสนธิได้พูดไปนั้นเนี่ยเพื่อจะปกป้อง และเพื่อที่จะอะไรล่ะ ให้กระบวนการทางกฎหมายจัดการกับคนที่หมิ่นดูหมิ่นดูแคลนสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ผมเชื่อมั่นนะว่ากระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะศาลเนี่ยจะเห็นประเด็นนี้
ครับ
ดูจากคำพิพากษาแล้วดูจากอะไรล่ะการเคลื่อน ใน กระบวนการพิจารณาของศาลในแนวโน้มต่อระยะหลักเนี่ย
ครับ
เริ่มเห็นชัดขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อมั่นอย่างที่พี่สุวัฒน์เชื่อว่า นอกจากความจริงใจของคุณสนธิแล้วเนี่ย ผมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมเริ่มจะปรับตัว
ครับ
เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะศาลเนี่ย ต่อไปจะเป็นผู้กำหนด ทิศทางของประเทศนะเพราะตอนนี้กระบวนการทั้งหมดในการต่อสู้เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ศาล
อืม
อยู่ที่ศาล
ครับ
นะเพราะว่าไอ้รอบหญิงเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันจะเริ่มเบาบางลง
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นศาลจะเป็นคนกำหนดทิศทาง
ครับ
ของประเทศ
อืม
นะฮะ ว่าทิศทางของประเทศเนี่ยจะอยู่กันยังไง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมดูจากคำพิพากษาแล้วแนวทางแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า ศาลกำลังเริ่มกำหนด ทิศทางของประเทศไม่ในทางที่ส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชนและส่งเสริมหน้าที่ของปวงชนชาวไทย
ครับคือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยข้อกล่าวหาหรือว่าวาทกรรมสองมาตรฐานของคนเสื้อแดงนี่ ไม่ทำให้ศาลท่านไขว้เขวใช่ไหมครับ พี่สุวัสดิ์ครับ
คือ เราก็ เอาเป็นว่าโดยส่วนใหญ่
ครับโดยส่วนใหญ่
ศาลต้องไม่ไขว้เขว
ครับ
แต่คุณเติมศักดิ์ครับ ตำรวจก็มีเสื้อแดงเสื้อเหลือง
ครับ
อัยการก็มีแดงและเหลืองและอัยการนี่แดงมากกว่าเหลือง ตำรวจเนี่ยเกือบจะเรียกได้ว่าเหลืองเนี่ยโอ้โห หาทำยาคงยากนะฮะผู้พิพากษาเองก็เหมือนกันครับ
ครับ
นะฮะในผู้พิพากษาก็มีทั้งเหลืองทั้งแดงนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะไปตกอยู่ที่ใคร
อืม
ถ้าไปตกที่ผู้พิพากษาที่ท่านไม่เหลืองไม่แดงหรือท่านแดงแต่ท่านตรงไปตรงมา
ครับ
หรือเหลืองและตรงไปตรงมาเนี่ยคือผู้พิพากษาไม่ควรจะต้องมีเหลืองมีแดง แต่ห้ามไม่ได้หรอกครับสิ่งเหล่านี้
อืมก็มีอยู่บ้าง
เรารู้ว่านั่นคือมนุษย์ไง
ครับ
รักชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ครับ
นะอย่างอธิบดีศาลอาญาเนี่ยทุกวันเนี่ยนะท่านก็ไม่เห็นด้วย กับพวกเรานะครับ ถ้า ผมคิดว่าถ้าท่าน สถานี STV มันไม่มีซะเลยเนี่ยมันคงดีอะไรเงี้ยเพราะเราบางทีเราก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ท่านว่าเอ๊ะทำไมท่านไม่ดูแลปล่อยให้เสื้อแดง ไปล้อมศาลเนี่ย
อืม
นะฮะศาลอาญาเขาเปลี่ยนเป็นศาลอากงท่านก็เฉยไม่ทำอะไร จนล่าสุดก็ท่านก็เลยเอานายเจ๋งดอกจิกไปขังไว้คนเดียว
ครับ
แล้วก็คนอื่นก็ยังปล่อยให้เพ่นพ่านอยู่
อืมอืม
ซึ่ง ในความรู้สึกผมนะฮะด้วยความเคารพเลยผมก็มองดูว่าไอ้นี่ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรมากมายนะ
อืม
ปัญหามันยังคงอยู่
ยังคงอยู่นะครับ
ครับผม
ครับเราพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดู ภาพรวมของคดีความ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยว่าต่อจากนี้ไปทิศทางจะเป็นยังไงแล้วก็มาดูสถานะล่าสุดของกองทุนพันธมิตรสู้คดีณวันนี้ด้วยนะครับสักครู่ครับ